นิตยสาร Time ซึ่งเป็นนิตยสารชั้นนำของโลก ได้ยกย่องแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีลักษณะผู้นำ1 ใน 100ของโลก นับว่าเป็นเกียรติประวัติที่ดีงามสำหรับประเทศไทยเรา คุณแพทองธารอายุ 38 ปี เป็นผู้นำของประเทศที่อายุน้อยที่สุดในเอเชีย ใครจะคิดยังไงก็ช่างครับ คนทั่วโลกเขายกย่อง แต่ภายในเราอาจจะมีปัญหายุ่งเหยิงกันนิดหน่อย แก้ปัญหาทางภาวะอารมณ์ยังไม่ได้ แต่ผมเชื่อมั่นว่าประเทศไทยภายใต้การนำของคุณแพทองธารชินวัตรในลักษณะที่มีความเชื่อมั่นเช่นนี้ จะนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญ สร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ขอแสดงความยินดีครับ1 ใน 100ผู้นำโลก โบกสะบัดในโลกา แพทองธาร ไทยทองทา เด่นสง่า เปล่งบารมี